จ้าพี่น้องจ๋าผัดผักบุ้งแก้วหมูสามชั้นน้ำมันหอยจ้าน่ากินบ่คะพี่น้องเสร็จที่เรียบร้อยแล้วค่ะน่ากินไหมคะมากินเด้อพี่น้องเด้อตักข้าวมากินนำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋าผัดผักบุ้งแก้วค่ะน้ำมันหอยค่ะหมูสามชั้นค่ะเมนูนี้เสิร์ฟพร้อมข้าวต้มนะคะพี่น้องจ๋าเมนูกับข้าวต้มนะคะมากินนำแพรวาได้พี่น้องเด้อผัดผักบุ้งเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะมากินนำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋ามาค่ะผัดผักบุ้งหมูสามชั้นน้ำมันหอยของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะน่ากินไหมคะพี่น้องค่ะน่ากินไหมคะน่ากินไหมคะมากินนำแพรวาพี่น้องจ๋ามาค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องบ่แซ่บก็หีบไปหาหมอค่ะพี่น้องจะเพราะหยังกินข้าวบ่แซ่บต้องไปหายาวิตามินมากินนะพี่น้องนะจ้าแซ่บๆจากคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆจ้าสบายดีพี่น้องว่าจะผู้ทุกคนน้องสุบอนพี่น้องจ้าวันนี้แพรวาเสร็จเมนูข้าวต้มให้พ่อใหญ่แล้วค่ะอันนี้แพรวาต้มข้าวก่อนเนาะค่ะเนาะต้มข้าวให้พ่อใหญ่ก่อนค่ะเบิ่งก่อนจักหน่อยเอาอีกจักหน่อยก่อนนะคะเนาะข้าวต้มก็เฮ็ดหยังอีกเนาะค่ะเนาะข้าวต้มนี่ก็ผัดผักบุ้งแก้วค่ะพี่น้องจ๋าผัดผักบุ้งแก้วใส่หมูสามชั้นน้ำมันหอยค่ะวันนี้แต่แพรวาสิเบิ่งข้าวต้มให้พ่อใหญ่ก่อนค่ะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอมาผัดกันค่ะแป๊บนึงค่ะเริ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าใส่น้ำมันลงไปค่ะน้ำมันเป็นน้ำมันหมูเด้อพี่น้องเด้อน้ำมันหมูแพรวาเจียวเองค่ะใส่น้ำมันหมูลงไปค่ะกระเทียมลงไปจ้าเจียวกระเทียมค่ะเจียวกระเทียมให้หอมๆจ้าขอลดไฟลงก่อนค่ะไฟแห้งโพดค่ะพี่น้องค่ะนี่เจียวกระเทียมให้หอมๆห่อยๆไปเลยเจียวกระเทียมให้หอมๆหอมบ่พี่น้องจ้าหอมบ่ค่ะหอมบ่ค่ะใส่พริกลงไปค่ะพริกที่เราซอยเนาะพี่น้องเนาะใส่หมูสามชั้นลงไปนิดหน่อยใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะผัดผักบุ้งแก้วน้ำมันหอยนะคะคือว่าใส่น้ำมันหอยสองอย่างนะพี่น้องเด้อซอสลงไปค่ะ น้ำตาลนิดหน่อย รสดีนิดหน่อย ใส่แล้วนี่เนาะเนาะ ผงนัวนิดหน่อย ผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามักค่ะเลยต้องใส่ค่ะ ใส่ผักบุ้งแก้วลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำขวดลงไปนิดหน่อย ใส่ผงน้ำมันหอยลงไปค่ะ เปิดไฟขึ้นค่ะ ปกติมันก็ต้องใส่อันนั้นเนาะเขาเต้าเจี้ยวเนาะ แต่ว่าบ่มักเลยบ่ใส่ค่ะ ชิมกันค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บเลยพี่น้องจ๋า แซ่บเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เติมน้ำจักหน่อยก็เนาะพี่น้องเด้อ ขอใส่น้ำจักหน่อยค่ะ ใส่ผงปรุงเอ้ยใส่ซอสน้ำมันหอยไปอีกหน่อยนึงน้ำมันหอยผงค่ะ แซ่บแล้วค่ะพี่น้องค่ะถือว่าจบแล้วเรียบร้อย จัดจานได้ค่ะทีนี้ เดี๋ยวไปเตรียมใส่จานแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งค่ะไปใส่จานค่ะแต่พี่น้องจ๋าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดผักบุ้งแก้วน้ำมันหอยหมูสามชั้นน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ น่ากินบ่จ้ะพี่น้องจ๋าน่ากินบ่ค่ะมากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋า เสิร์ฟพร้อมกับเอนั่นพี่น้องจ๋าเสิร์ฟพร้อมกับข้าวต้มพ่อใหญ่ค่ะ เมนูข้าวต้มพ่อใหญ่อีกแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งแก้วน้ำมันหอยค่ะ ใส่หมูสามชั้นนิดหน่อยค่ะมากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำแพรวาค่ะ น่ากินบ่ค่ะพี่น้องครับคุณ น่ากินไหมคะน่ากินไหมคะ แซ่บๆจ้ะ จากคลิปนี้กะ บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องจ้ะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งแพรวาจะลงคลิปบั้นละคลิปเด้อพี่น้องจ้ะมันบ่มีหยังสิเฮ็ดแพรวาบ่สบายพร้อมค่ะ ปวดหัวแห้งค่ะพี่น้องจ้ะแพรวาเป็นไมเกรนค่ะ เป็นไมเกรนปวดหัวหลายแพรวาได้ลงคลิปบั้นละคลิปจ้ะพี่น้องจ๋าอย่าถิ่มอย่าปาแพรวาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปแพรวานะจ้า แต่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะพี่น้องถือว่าเบิ่งคลิปแพรวาเขาพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะจะเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ